เรื่องไฟฉายครับที่แม่ค้าพ่อค้าทุกคนที่รับเป็นเงินสดต่างๆควรจะมีไว้จริงๆเราทำคลิปแบบนี้มา 2-3 คลิปแล้วนะครับแต่เราก็ยังพบว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังเกิดการที่ใช้พวกแบงค์ปลอมต่างๆครับผมอย่างล่าสุดเมื่อวานนะครับก็ได้ยินมาว่าแบงค์พันปลอมระบาดที่บริเวณชายแดนไทยพม่าครับบริเวณท่าขี้เหล็กครับฝั่งพม่าครับก็มีการใช้แบงค์พันปลอมเยอะมากเลยแถวๆนั้นมีการตรวจเจอได้บ่อยๆหลายๆครั้งเลยครับซึ่งวันนี้ฮะเราจะนำตัวอย่างของธนบัตรแบงค์จริงนะครับผมจำนวน4แบบมาทำการทดสอบการตรวจหาแบงค์ปลอมนะครับผมและจะบอกว่าวิธีที่เราจะใช้ก็คือการใช้เจ้าปากกาไฟฉายแบบนี้ครับผมที่เป็น UV ครับเจ้าตัวนี้มาในรูปแบบของกุญแจครับเดี๋ยวเสร็จจากการไลฟ์สดแล้วผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ทุกคนไปสามารถทำการสั่งซื้อกันได้เลยครับขนาดเล็กๆราคาหลักสิบเท่านั้นครับเจ้าตัวนี้เป็นพวงกุญแจที่เราเอามาใช้งานได้เลยครับผมเหตุผลที่เราใช้เจ้าปากกา UV ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าธนบัตรของไทยเรารวมทั้งของหลายๆประเทศทั่วโลกครับจะมีการฝังสิ่งหนึ่งไว้ก็คือเส้นต่างๆครับใยไหมต่างๆที่เป็นใยสะท้อนแสงและจะทำปฏิกิริยาเฉพาะกับ แสง UV เท่านั้นซึ่งหลายๆคนจะมีวิธีการตรวจสอบนะอย่างเช่นมองทะลุแสงแบบนี้จะเห็นเงาแต่ด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์ณปัจจุบันนี้นะครับต้องบอกว่าการพิมพ์ให้เกิดเงาแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับแม้ว่าจะอาจจะยังไม่ชัดมากนักและวิธีการตรวจสอบธนบัตรปลอมจริงๆก็มีหลากหลายครับทั้งในเรื่องการมองการสัมผัสต่างๆรวมทั้งลายเส้นต่างๆแบบนี้ที่เกิดขึ้นแบบกราฟิกแบบนี้ที่ ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ 100% ในการที่จะทำได้นะครับแต่หากว่าเราใช้เจ้าปากกาซึ่งเป็นแสง UV แบบนี้นะครับสังเกตไหมว่ามันออกมาเป็นแบบนี้เราเรียกแสง UV แบบนี้อย่างว่าแสงเหนือม่วงครับผมใช้ทางการทำงานเวลาใครเข้าเทคเข้าผับต่างๆจะพบว่าเวลาที่เราใช้ปากกาตัวนี้ส่องลงไปนะครับเขาจะกลายเป็นสีม่วงเสื้อผ้าเราจะกลายเป็นสีม่วงหมดเลยนะครับที่ผมมันเป็นสีม่วงเนาะแต่ว่าที่กล้องนี่มันไม่เป็นสีม่วงเอาละและทีนี้มันมาใช้กับธนบัตรของเราได้ยังไงครับมันอย่างนี้ในธนบัตรของเรานะครับหรือหลายๆประเทศทั่วโลกเขาจะมีการฝังใยเส้นไว้ครับผมเวลาที่เราส่องเข้าไปครับเดี๋ยวผมพยายามให้เห็นนะว่าจะเห็นชัดไหมในการไลฟ์แบบนี้นะครับ พอเห็นอยู่นะมันจะเกิดเส้นๆต่างๆเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆในการสะท้อนแสงตรงนี้ครับผมเขาจะสะท้อนแสงมาเป็นหลากหลายสีเลยนะตรงนี้พอจะเห็นนะเวลาที่เราส่องไปนะครับนี่เห็นไหมเห็นเส้นเล็กๆเล็กๆที่มันเป็นสีๆแบบนี้ไหมครับมันจะทำปฏิกิริยากับเจ้ารังสี UV หรือแสง UV ที่เกิดขึ้นครับมองผ่านกล้องไม่ชัดนะแต่มองจากจุดที่ผมอยู่เนี่ยมันชัดมากๆเลยเวลาที่เราส่องไปนะครับมันจะเกิดเป็นเส้นซึ่งเจ้าเทคโนโลยีตัวนี้นะครับไม่สามารถทำได้ทั่วไปนะครับผมไม่สามารถจะพิมพ์ออกมาได้ครับเพราะการพิมพ์สีต่างๆมันก็จะออกมาเป็นสีต่างๆให้เราเห็นแบบทั่วไปเลยแต่หากว่าทำปฏิกิริยากับเจ้ารังสีเหนือม่วงหรือรังสี UV พวกนี้เขาจะเกิดเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆเป็นสีๆขึ้นมาครับผม ตรงนี้นะฮะเรามา test กันในธนบัตรแบงค์พันนะครับและจะบอกว่ามันมีธนบัตรอยู่ใบหนึ่งที่มันไม่สามารถใช้วิธีนี้เช็คได้นะครับไม่ว่าจะเป็นธนบัตรแบงค์พันนะครับผมจะเป็นแบงค์500เดี๋ยวเรามา test กันดูนะสองนี่ตรงนี้น่าจะเห็นเริ่มนะฮะเห็นเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆที่เขาเป็นสีแบบนี้ไหมครับเจ้าเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับผมเจ้าเส้นเรืองแสงแบบนี้ไม่มีเครื่องพิมพ์ไหนในโลกที่สามารถจะทำได้นะครับจะเป็นเทคโนโลยีที่ขายให้กับรัฐบาลโดยเฉพาะเลยและเขาจะฝังเข้าไปในเนื้อของธนบัตรเลยครับเวลาที่เราใช้เจ้าปากการังสีเหนือม่วงหรือรังสี UV ตัวนี้ส่องเข้าไปนะครับเราจะพบว่ามันเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆสั้นๆสะท้อนแสงอยู่นะครับฝังอยู่ทั่วไปในธนบัตรเลยนะในธนบัตรเลยนะครับแบงค์500แบงค์พันแบงค์ร้อยนะครับเอามาส่องดูแบงค์ร้อยซิมีไหมแบงค์ร้อยก็มีนะครับเป็นสีดูตรงนี้น่าจะเริ่มเห็นกันแล้วนะครับผมน่าจะเริ่มเห็นเป็นขีดเล็กๆเล็กๆแบบนี้นะครับเวลาเราเอารังสี UV แบบนี้ส่องนะครับผมใครมีรังสี UV โอ้แบบนี้เห็นขึ้นนะครับเนี่ยจะเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆหลากสีเลยนะครับที่อยู่บนธนบัตรของเราครับผมเป็นเส้นเล็กๆฝังอยู่ทั่วธนบัตรเลยครับแต่ธนบัตรที่ไม่สามารถจะใช้วิธีนี้เช็คได้คือธนบัตรชนิดใบละ20 บาทที่เป็นรุ่นใหม่และเป็นพลาสติกครับผมพยายามส่องละมันไม่สามารถจะเห็นได้เขาไม่ได้ฝังไอ้เจ้าเรืองแสงตรงนี้ใยไหมเรืองแสงตรงนี้เข้ามาให้เราด้วยครับแต่ด้วยความที่แบงค์20เนี่ยมันไม่ค่อยมีใครปลอมกันเท่าไหร่และเขาจะปลอมไม่น่าจะง่ายครับเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยเป็นแบบพลาสติกแบบนี้เลยไม่สามารถที่จะปริ้นออกมาได้แบบนี้ครับผมและยังมีจุดหลายๆอย่างที่เครื่องปริ้นธรรมดาทั่วไปทำไม่ได้ครับผมขออนุญาตทักทาย FC แล้วก่อนครับสวัสดีครับซุปเปอร์ต้นน้ำสวัสดีครับคุณปวริศราครับผม ทีนี้ครับผมแต่ทีนี้ครับธนบัตรหลักๆที่มักจะเกิดการปลอมเกิดขึ้นอย่างผมอยู่เชียงรายเนาะผมจะได้ยินข่าวที่การค้าชายแดนแถวท่าขี้เหล็กปลอมกันมากก็คือแบงค์500แบงค์พันและแบงค์100กันนี่แหละครับผมนี่แหละที่เขาปลอมกันมากแล้วเขาสามารถที่จะใช้เครื่องพิมพ์คุณภาพสูงต่างๆเนี่ยมาทำการปลอมได้ชนิดที่ว่าใครที่ไม่ชำนาญจริงๆบางทีอาจจะมองไม่เห็นเลยก็ได้แต่หากเรามีเจ้าไฟฉาย UV แบบนี้นะครับพวงกุญแจไฟฉาย UV เล็กๆแบบนี้ห้อยติดตัวเราไว้สักอันหนึ่งนะครับผมกรณีที่ไม่มั่นใจเฮ้ยส่องกับแสงแล้วก็มีลายน้ำข้างในนี่นะเอ๊ะแล้วมันจริงหรือมันปลอมความรู้สึกมันตอบไปได้ใช้เจ้าตัวนี้พิสูจน์เลยครับเนื่องจากว่าเจ้าปากกา UV หรือรังสีเหนือม่วงตรงนี้นะครับราคาไม่แพงราคาแค่หลักสิบเท่านั้นเลยเดี๋ยวจบไลฟ์เสร็จผมจะปัก ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ทุกคนไปซื้อครับตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมซื้อมา25 บาทหรือ35 บาทเท่านั้นนะครับผมเพื่อเอามาส่องหาตรงนี้นั่นแหละครับพวกธนบัตรต่างๆที่เราไม่แน่ใจว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าปลอมหรือเปล่าใช้ ปากกาไฟฉาย UV ตรงนี้ส่องเข้าไปเลยครับหากว่าไม่เห็นนะครับเดี๋ยวส่องย้อนนี้สินี่ถ้าส่องย้อนนี่ยังเห็นเลยใช่ไหมเป็นขีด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 แบบนี้นะครับหากเราไม่เห็นไอ้เจ้าขีดขีดสีสีแบบนี้นะครับให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าอาจจะปลอมก็ได้ครับผมแต่หากว่าใช้ตรงนี้นะครับส่องไปแล้วเห็นขีดขีดสีสีแบบนี้นะเห็นจะเริ่มเห็นสีสีเล็กๆแบบนี้ใช่ไหมครับพอส่องย้อนแบบนี้เห็นซะงั้นพอส่องแบบนี้ดันไม่เห็นนะครับผมตรงนี้คือถ้าผมมองด้วยตัวเองเนี่ยผมจะเห็นชัดมากเลยนะครับบนธนบัตรแต่ว่าในกล้องมันไม่เห็นครับก็เลยมองนี่อย่างตัวนี้เนี่ยเราเห็นเป็นสีสีเส้นๆเล็กๆแบบนี้ใช่ไหมครับแบบนี้นั่นแหละครับเรามั่นใจได้เลยหลังจากตรวจสอบปุ๊บเอ้ยเวลาจับแบงค์มาปุ๊บยกขึ้นส่องไอ้เงาๆแบบนี้ผมเคยเจอแบงค์ปลอมที่มันมองเห็นเป็นเงาแบบนี้ด้วยนะแต่เขาจะเป็นลักษณะการพิมพ์จางๆไงฮะการพิมพ์จางๆโดยปกติเราจะใช้ส่องกับไฟแบบนี้เพื่อจะดูเอาจากตัวนี้ตรวจพิสูจน์และทีนี้ครับผมนอกเหนือจากการทำลายน้ำตรงนี้ที่เขาพิมพ์มาได้แล้วนะยังเกิดเส้นตรงนี้เส้นโฮโลกราฟิกตรงนี้นะครับเขาก็ยังพิมพ์ได้นะเขาสามารถพิมพ์ได้แม้มันจะไม่ได้สะท้อนแสงอะไรมากมายนะครับแต่เขาก็พิมพ์มาได้เส้นตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นหลายๆ อย่างวิธีการตรวจมันมีเยอะนะครับหลายแบบหลายวิธีนะครับแต่ที่ผมมั่นใจมากที่สุดก็คือการใช้ปากการังสี UV ตรงนี้ส่องเข้าไปครับเนี่ยมันจะเกิดเป็นเส้นเส้นมาเหตุที่ผมมั่นใจนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีการพิมพ์ทั่วไปไม่สามารถทำได้เลยครับผมไม่สามารถทำได้เนื่องจากไอ้เจ้าใยไหมเรืองแสงที่อยู่บนธนบัตรของเราตรงนี้ครับเขาเป็นใยไหมเรืองแสงที่ฝังเข้าไปในเนื้อของกระดาษธนบัตรตรงนี้เลยและจะไม่มีโรงพิมพ์ไหนสามารถทำได้เนื่องจากว่าเป็นการขายให้เทคโนโลยีนี้ขายให้กับรัฐบาลต่อรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมจะอยู่ในตรงนี้เพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่าใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะครับแล้วรับเงินสดเป็นประจำไม่มีโอกาสได้สังเกตอะไรมากนะก็ใช้ปากกานี้มาส่องปื๊ดเดียวก็รู้เลยบางคนใช้วิธีที่ดีกว่านั้นครับบางคนมีเครื่องตรวจเลยเป็นเครื่องลักษณะเหมือนไอ้ตัวทำเล็บเจลต่างๆที่เอาเข้าไปนั่นแหละครับผมเสียบเข้าไปจึ๊ดเข้าไปแบบนี้ครับเขาก็จะเป็นรังสีเหนือม่วงรังสี UV อยู่ข้างบนนี้เลยเขาเปิดทิ้งไว้เลยนะแม่ค้าเขาเปิดทิ้งไว้เลยใบไหนเขาไม่แน่ใจเขาสอดลงไปเลยครับและเขาใช้วิธีเดียวกันก็คือข้างบนมันจะมีรังสี UV แบบนี้หรือรังสีเหนือม่วงแบบนี้ส่องอยู่ตลอดเวลาพอสอดเข้าไปปั๊บนะครับมันเกิดเป็นเส้นเส้นมาแบบนี้เขาโอเคละของแท้แน่นอนครับขออนุญาตทักทายคุณปวริศลาครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามเราฮะเราจะพยายามหาสาระมาเสิร์ฟให้ทุกท่านได้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับเจ้าปากกา UV หรือรังสีเหนือม่วงต่างๆเหล่านี้ครับก็จะทำงานได้กับธนบัตร3แบบที่ผมมีอยู่ในมือตอนนี้ก็คือแบงค์พันแบงค์500และแบงค์ร้อยนะครับส่วนธนบัตรชนิด20 บาทที่เป็นรุ่นใหม่ทำแบบพลาสติกแบบนี้ไม่สามารถตรวจได้ครับเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ฝังใยไหมเรืองแสงต่างๆครับไม่ได้ฝังใยเรืองแสงไว้เพราะฉะนั้นตรวจก็จะไม่เจอครับแต่ด้วยความที่เขาเป็นพลาสติกมันก็จะไม่ได้ทำง่ายครับแต่แล้วก็แบงค์20 ไม่เป็นที่นิยมปลอมครับส่วนใหญ่ก็จะปลอมแบงค์ใหญ่กันแบงค์500แบงค์พันหรือแบงค์ร้อยก็ยังเคยเห็นครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะพกเจ้าไฟฉาย UV ปลั๊กพวงกุญแจไฟฉาย UV นี้สักอันหนึ่ง ติดตัวติดกระเป๋าห้อยติดเอวทำเป็นพวงกุญแจเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินเพื่อตรวจธนบัตรปลอมแบบนี้ก็จะเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆเลยครับวันนี้ก็มาไลฟ์สดแบ่งปันความรู้ดีๆกันตรงนี้ครับใครชอบใจในเรื่องราวของ zad Channel ที่เราจะนำเสนอเทคโนโลยีต่างๆความรู้สาระดีๆต่างๆอย่าลืมกด Subscribe ติดตามเราไว้ครับแล้วพบกับสาระดีๆจากเราได้เป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับใครมีคำถามใครสนใจเรื่องไหนคอมเมนต์สอบถามไปครับแล้วเดี๋ยวถ้าผมว่างผมจะมาพยายามมาตอบให้ทุกท่านได้มากที่สุดเลยครับผมอย่าลืมนะฮะไฟฉายปากกาไฟฉาย UV แบบนี้ครับผมเห็นมันเล็กๆถูกๆราคา 20-30 บาทแบบนี้นะมันสามารถจะตรวจแบงค์ปลอมแล้วก็ป้องกันการถูกโกงโดยการใช้แบงค์ปลอมของพ่อค้าแม่ค้าหรือบุคคลทั่วไปได้เป็นอย่างดีเลยครับขออนุญาตทักทายนะครับน้อง ตัน Channel ครับผมสวัสดีครับผมน้องตัน Channel ทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ยน้องตัน Channel น้องตัน Channel ทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับทำช่องเกี่ยวกับอะไรเนาะคุณปวริศลาขอบคุณมากเลยครับที่ตอบมาว่าดีมากค่ะโอเคตรงนี้เพราะว่านะฮะเหตุที่ผมมาไลฟ์ตอนนี้เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ผม เห็นในกลุ่มของคนเชียงรายเนาะผมอยู่เชียงรายเนาะก็เห็นเขาว่าในฝั่งของฝั่งท่าขี้เหล็กนะครับมีการปลอมแบงค์พันเยอะมากแล้วเบื้องต้นตั้งแต่ช่วงน้ำท่วมมาเนี่ยครับคือมันท่วมทั้งสองฝั่งเนาะท่วมทั้งฝั่งไทยที่เป็นส่วนของแม่สายแล้วฝั่งท่าขี้เหล็กของพม่าครับผมก็เกิดไอ้เจ้าพวกโจรพวกนี้ก็ยังไปซ้ำเติมชาวบ้านเขาอยู่ในการใช้แบงค์พันปลอมเนี่ยไปซื้อสินค้าแล้วแม่ค้าเขาก็พบว่าพะวงหลายอย่างนะครับก็เกิดการแบบ เสียหายเกิดขึ้นนะครับขออนุญาตทักทายก่อนนะครับน้องตัน Channel ถ้าเราถูกโกงต้องแจ้งข้อหาอะไรครับโกงมันโกงแบบไหนฮะลักวิ่งชิงปล้นฉ้อโกงยักยอกแต่ถ้าเป็นข้อหากรณีฉ้อโกงก็คือ ลักษณะที่ว่าเขาเจตนาจะมาหลอกลวงเราอยู่แล้วครับเช่นการ มาบอกว่าเขามีของสิ่งนี้แล้วจริงๆเขาไม่มีเขาบอกว่าเขามีของสิ่งนี้นะเช่นเขาจะขายมือถือให้กับเราเนี่ยเขาบอกเขามี Samsung S4 Ultra ตัวนี้จะขายให้10,000แบบนี้แต่จริงๆเขาไม่ได้มีเขาเจตนาจะมาโกงเราแต่แรกแล้วอันเนี้ยแล้วเขาเอาเงินเราไปเนี่ยโดยความที่เราไปเชื่อว่าเนี่ย เขาเอาของมาให้เราจริงๆนะอันนี้เป็นลักษณะของคำว่าฉ้อโกงครับผมถ้าถูกฉ้อโกงก็แจ้งข้อหาฉ้อโกงครับถ้าไม่มั่นใจว่าความผิดของเราของความผิดที่เราโดนกระทำเป็นอะไรก็ไปปรึกษาตำรวจได้ฮะเจตนาหลอกลวงคือการฉ้อโกงครับนั่นคือเจตนาหลอกลวงครับถูกต้องแล้วครับนั่นคือเจตนาหลอกลวงคือการฉ้อโกงครับมันก็จะมียักยอกฉ้อโกงแบบนี้ที่หลายๆคนอาจจะมีความสับสนกันอยู่ว่าอะไรคือยักยอกอะไรคือฉ้อโกงนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าในกรณีที่เป็นฉ้อโกงหรือยักยอกนี่นะครับสามารถที่จะยอมความได้นะเป็นคดีอาญาที่ยอมความได้เรามาคุยกันเรื่องนี้ได้ยังไง <laughs> โอเคเป็นคดีอาญาที่สามารถยอมความได้นะครับก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาก็คือสมมุติเขาฉ้อโกง เงินเราไป 1,000 บาทนะสมมติเขาฉ้อโกงเงินเราไป 1,000 บาทแล้วก็เราบอกให้เขาเอาคืนให้เราเนี่ยเขาไม่คืนเราไปแจ้งความตำรวจจับมาเรียบร้อยแล้วเอา 1,000 บาทถ้าเราบอกว่าเอา 1,000 บาทมาคืนฉันฉันจะ ถอนแจ้งความสามารถทำได้ด้วยครับหรือว่าเราบอกเฮ้ยไม่ได้ 1,000 บาทไม่ได้ต้องเอามาให้เรา 2,000 บาทเพราะว่า ฉันมีค่าเสียหายฉันมีค่าเดินทางต่างๆถ้าเธอเอามาคืนฉัน 2,000 บาทเป็นเงิน 1,000 บาทและเป็นค่าเสียเวลาค่าเสียหายฉัน 1,000 บาทและฉันจะยอมถอนแจ้งความก็สามารถทำได้ครับหากตกลงกันได้คู่กรณีของเราคืนเงินมา 1,000 บาทหรือ 2,000 บาทตามที่เราตกลงไว้เราสามารถไปถอนแจ้งความได้เขาก็เดินออกจากคุกได้สบายเลยครับกรณียักยอกหรือฉ้อโกงนะครับเนาะเอาสิเรามาคุยกันเรื่องแบงค์ปลอมแล้วก็มาคุยกันเรื่องยักยอกฉ้อโกงนะครับลักวิ่งลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ก็จะมีเงื่อนไขต่างๆที่แตกต่างกันไปแต่ในเรื่องของเกี่ยวกับเงินเงินทองทองต่างๆเหล่านี้ก็มักจะเกิดขึ้นกับในกรณียักยอกหรือฉ้อโกงครับผมอันนี้ฉ้อโกงเข้าใจแล้วนะครับน้องตัน Channel ครับผมเนาะเป็นกรณีฉ้อโกงนะครับอย่าลืมว่ายักยอกกับฉ้อโกงเนี่ยสามารถที่จะยอมความได้ก่อนศาลชั้นต้นมีคำพิพากษานะครับผมว่าเฮ้ยเรามาคุยข้อกฎหมายคือจริงๆผมเรียนกฎหมายมาด้วยนะแล้วผมก็ เคยรับราชการเกี่ยวกับอะไรที่ต้องใช้เรื่องกฎหมายนี้ก็ยังมีพอมีความรู้พวกนี้อยู่นะครับผมมีใครอยากจะพูดคุยกับอะไรกับเราอีกบ้างไหมครับในเรื่องของธนบัตรปลอมต่างๆหรือวิธีการดูธนบัตรปลอมต่างๆเดี๋ยวที่นี้แหมไหนๆก็ไลฟ์แล้วเนาะนอกเหนือจากการใช้ปากกาเนี่ยในส่วนของแบงค์พันมันยังมีวิธีการตรวจอีกเยอะเลยนะหลายๆคนไม่รู้นะครับว่าเราสามารถที่จะมองไอ้ตรงนี้ได้นะ ไหนๆก็คุยแล้วแบ่งตรงนี้เลยแล้วกันนะครับไอ้เจ้าที่เป็นลายๆตรงนี้นะฮะคุณซุปเปอร์ตนาบอกว่าที่อุบลฝนเริ่มตกแล้วโอ้ขอบคุณมากเลยครับที่แบ่งปันฮะเชียงรายก็เริ่มมืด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 สว่างฝนตกประจำทุกคืนเลยนะครับใครมีแบงค์พันหยิบแบงค์พันขึ้นมาเลยครับแล้วสังเกตตรงนี้นะครับว่าไอ้เจ้าดอกดอกดวงดวงที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีความหมายอะไรตรงนี้จริงๆแล้วถ้าเรามองเฉียงๆแบบนี้นะมองเฉียงๆแบบนี้เข้าไปนะครับแบงค์พันนะครับเราจะมองเห็นเป็นเลข 1,000 อยู่ตรงนี้เลยครับแล้วก็เป็นแบบตัวอักษรลายนูนแบบนี้ที่เราสัมผัสไปปั๊บเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันนูนสากๆมืออยู่นะตรงนี้นะคือคนทั่วไปเนี่ยก็จะไม่ได้สังเกตหรอกไอ้เจ้าตัวนี้มันมีอะไรแต่ถ้ามองเฉียงๆนะสังเกตไหม เริ่มเห็นไหมเห็น0 0 0 1,000 ตรงนี้ไหมครับอ้าวเห็นไหมฮะตรงนี้ครับผมนี่เป็นวิธีการตรวจอย่างหนึ่งนะคือธนบัตรทั่วไปหากมันพิมพ์มาจากกระดาษเนี่ยมันจะเป็นเรียบๆเสมอกันหมดเลยนะครับแต่ในกรณีที่แบงก์จริงนะครับเขาจะมีอักษรลายนูนเกิดขึ้นตรงนี้ครับมันจะมีความนูนมันจะรู้สึกว่าเอานิ้วสัมผัสธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราก็นูนละโอเคเอามองตรงนี้ไม่มั่นใจแล้วเพราะว่ามองไปลายน้ำมันพิมพ์จางๆมาก็ดูไม่แน่ใจใช่ไหมครับมองตรงไหนก็ไม่แต่เจ้าโฮโลกราฟิกตรงนี้หรือว่าจะเป็นตัว การ อะไรพิมพ์ที่เปลี่ยนสีได้แบบนี้เราอาจจะไม่มั่นใจเอ๊ะมันใช่ไหมนะแต่ตัวหนึ่งเลยที่เครื่องปริ้นธรรมดาทั่วไปทำไม่ได้ก็คือการพิมพ์แบบนูนแบบนี้ครับในเจ้าตรงนี้นะครับเรามองไปเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีเลขพันอยู่ข้างล่างนี่นะเห็นไหมถ้ามองตรงๆเนี่ยมันไม่เห็นมองตรงๆไปแบบนี้เลยนะลองมองดูนะครับมันไม่เห็นมันก็จะรู้สึกว่ามันเป็นลายอะไรเฉยๆธรรมดาธรรมดาแบบนี้ใช่ไหมแต่พอเราพลิกแค่นั้นแหละมองเอียงๆแบบนี้นะครับมองเอียงๆแบบนี้นี่เราจะเห็นแล้วว่ามันมีเลข 1,000 เกิดขึ้นทีนี้เรามาดูซิ500มีไหมเอา500 500 500มาดูแบงค์500นะครับผมเนี่ยตรงนี้มองตรงๆแบบนี้ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหมเอามองเฉีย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 งนี่เห็น500เกิดขึ้นตรงนี้ไหมเห็น500ไหมครับเห็น 1,000 เกิดขึ้นไหมครับมองเฉียงเฉียงเอานิ้วไปสัมผัสนะครับเอานิ้วสัมผัสตรงนี้ก็จะพบว่ามันเป็นเส้นๆสัมผัสได้เลยมันเป็นเส้นๆบางคนบอกเฮ้ยพี่อย่าว่าแต่ แบงค์พันแบงค์500เลยตรงนี้แบงค์ร้อยผมก็ยังไม่มีในมือผมไม่มีแบงค์พันแบงค์500ในมือเป็นแบงค์ร้อยได้ไหมอ่ะมาดูแบงค์ร้อยมีไหมแบงค์ร้อยมีไหมมาเข้ามาเห็นเลข100ตรงนี้ไหมครับมีเช่นกันและเป็นการพิมพ์แบบเส้นนูนเกิดขึ้นเช่นกันครับเพราะฉะนั้นฮะเวลาที่เราสัมผัสดูว่าเฮ้ยแบงค์ไหนแบงค์จริงแบงค์ไหนแบงค์ปลอมครับมาสัมผัสตรงนี้ได้เลยหากว่ามันแบบฝืดๆแล้วรู้สึกมันมีเส้นๆตรงนี้อันนี้แหละของแท้แต่แล้วแบงค์20เรามีไหม แบงค์20มีไหมเอาแล้วสิเมื่อกี้บอกเลยนะว่าแบงค์20เนี่ยไม่สามารถใช้รังสี UV ตรวจหาใยเรืองแสงได้ใช่ไหมแต่จริงๆพอมาถึงขั้นตอนนี้ปั๊บอ่ะลองมาดูซิมีไหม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 มีเลข20อยู่เช่นกันนะครับอุ้ยแต่ตอนนี้มองไม่ชัดนะเดี๋ยวผมเอาไฟมาส่องชัดๆให้หน่อยนี่เห็นไหมนะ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 โอ้ยเห็นไหมนะจริงๆมีเหมือนกันครับผมนี่แหละเพราะฉะนั้นครับวิธีการตรวจสอบธนบัตรปลอมจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรบางคนแบบแม่ค้ามืออาชีพสัมผัสปั๊บนี่รู้เลยเฮ้ยนี่แบงค์ปลอมนี่หว่าเพราะว่าเนื้อสัมผัสมันไม่เหมือนกันครับขออนุญาตตอบคำถามคุณผู้ชมครับผมคุณปวริศราอัจฉริขอบคุณมากนะจริงๆเป็นของกองกระสาบเขาด้วยนะไม่เกี่ยวกับผมผมเอาความรู้มาแบ่งปันเฉยๆครับแล้วมันยังมีอีกหลายอย่างนะครับในเรื่องการตรวจหาแบงค์ปลอมนะครับทั้งในเรื่องของตรงนี้นะฮะการพิมพ์แบบลายน้ำนะครับการพิมพ์แบบ2หน้าต่างๆนะครับที่เรามอง2หน้าต่างๆจะเป็นหลายรูปแบบต่างๆแต่ส่วนที่ผมชอบมากที่สุดในการตรวจก็คือ นี่นะฮะหลักๆคือเราดูลายน้ำเนาะแบบที่2เนาะเรามาดูในส่วนของใยเรืองแสงตรงนี้นะครับที่จะทำปฏิกิริยากับแสง UV ครับหัวข้อวันนี้ของเรานะครับเนี่ยหัวข้อของเราก็คือเจ้าไฟฉายแต่พอดีน้องซุปเปอร์ต้นน้ำคุยเรื่องกฎหมายผมก็เลยยาวไปเรื่องอื่นต่อเลยนะครับจริงๆจะมาคุยให้ดูไอ้เรื่องของไฟฉายเนี่ยว่ามันมีประโยชน์ยังไงในการตรวจแบงค์ปลอมเนาะอย่างที่เรารู้กันนะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะฮะว่าการตรวจแบงค์ปลอมโดยการใช้ ปากการังสี UV แบบนี้มันตรวจได้โดยการตรวจเส้นใยสะท้อนแสงตรงนี้นะครับก็เลยลามไปถึงว่าการตรวจของหมึกเปลี่ยนสีแบบนี้นะครับที่เราเวลาเราพลิกไปด้านนี้มันก็จะเปลี่ยนสีมีการสะท้อนแสงเกิดขึ้นนะครับผมตรงทางโฮโลกราฟิกตรงนี้ต่างๆนะครับแล้วก็ลามมาถึงส่วนตรงนี้ครับเรื่องการสัมผัสแล้วก็เลขที่มันซ่อนอยู่ตรงนี้ครับผมหลายๆคนก็ไม่ทันได้สังเกตใช่ไหมว่ามันมีตัวเลขซ่อนอยู่ครับและอีกอย่างหนึ่งฮะในเรื่องของการพิมพ์ครับในการพิมพ์ของพวกที่เขาทำแบงค์ปลอมเนี่ยบางทีเขาพิมพ์เนี่ยด้านหน้ากับด้านหลังนะครับด้านหน้ากับด้านหลังกว่าเขาจะมาพิมพ์แบบ2หน้านี้ได้เขาจะต้องมีการจัดวาง layout หรือการจัดวางที่ดีมากๆในขณะที่แบงค์ปลอมนะครับเราสังเกตหัวครุฑตรงนี้นะไหนๆขออนุญาตคุยตรงนี้อีกทีหนึ่งเลยนะกันนะครับหัวครุฑตรงนี้นะฮะหรือตัวครุฑตรงนี้ครับผมเราสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าด้านหน้าและด้านหลังของเขาจะอยู่บริเวณเดียวกันเลยนะครับนี่ผมอ่านมาแล้วผมก็จำได้มั่งไม่ได้มั่งนะฮะเพราะฉะนั้นจะคุยเฉพาะที่จำได้นะครับนี่ฮะนี่ฮะนี่ครับเจ้าครุฑตรงนี้นะครับเขาจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยไม่ว่าเราจะดูด้านไหนนะครับจะอยู่ดูด้านนี้หรือด้านนี้นะครับเจ้าตัวครุฑตรงนี้เขาจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากกรณีที่เป็นแบงค์ปลอมการพิมพ์หน้าหลังของแบงค์ปลอมไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะจัดวางได้ในระนาบเดียวกันเหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงผมก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่หรอกเวลาผมรับเงินมานะไอ้เจ้าครุฑตรงนี้ว่าอยู่ตรงไหนแบบนี้แต่จริงๆแล้วนะฮะสองฝั่งสองสีเนี่ยเขาจะอยู่ในจุดเดียวกันเลยครับแล้วเราสามารถที่จะมองเนี่ยเราไฟฉายส่องปุ๊บมันจะต้องเป็นจุดเดียวกันแบบเป๊ะๆเลยนะครับตรงนี้นะฮะมองตรงนี้เข้าไปนะครับก็เป็นเทคนิคในเรื่องของการตรวจแบงค์ปลอมนะครับเพราะว่าช่วงนี้แบงค์ปลอมเริ่มกลับมาระบาดอีกแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีไอ้เจ้าปากกา UV ครับพวงกุญแจปากกาไฟฉายแบบนี้เล็กๆแบบนี้เอามาส่องหาเพื่อตรวจดูแบงค์ปลอมครับผมสำหรับคนที่เข้ามานะฮะทำไมผมใช้ปากกาตัวนี้ครับผมปากกาตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะตรวจใยครับผมใยสะท้อนแสงเดี๋ยวผมลองดูนะว่าสามารถเห็นได้ชัดๆไหมนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมใครสังเกตจะเห็นนะครับว่ามันจะมีเส้นเล็กๆสีปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นอยู่นะครับนี่คือถ้ามองนะถ้ามองจากจุดที่ผมอยู่เนี่ยไม่ได้ถ่ายทอดเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดมากๆเลยและเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยเป็นหลากหลายสีสะท้อนแสงแต่ว่าพอมองตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ครับแต่ลักษณะการทำงานของเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับไลฟ์นี้นะครับ21 นาทีฮะมีคนแปะกดไลค์อยู่8คน แล้วก็มีคนดูอยู่หลายคนแต่ขอบคุณมากๆนะครับซุปเปอร์ต้นน้ำคุณปริศลาครับผมน้องตัน Channel ที่คอมเมนต์พูดคุยกับเราครับปกติเราไลฟ์ก็จะไม่ค่อยมีคนคุยด้วยเท่าไหร่ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอให้การแบ่งปันของผมนี่มีประโยชน์ในเรื่องการตรวจสอบแบงค์ปลอมนะครับทั้งโดยการตรวจสอบโดยการสัมผัสนะครับโดยการมองโดยการใช้ไฟฉาย UV แบบนี้ทำการตรวจสอบนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับผมมีโอกาสมาพูดคุยครับขออนุญาตทักทายคุณผู้ชมครับคุณโอซามุดาไซสมชายบวกไลค์ไป1ครับกลายเป็น10ไลค์ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผมเป็น9ไลค์10ไลค์แล้วเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยนะครับในเรื่องการไลฟ์เพราะปกติผมไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่ครับผมก็จะทำในส่วนของคลิปวิดีโอแบ่งปันความรู้กันมากกว่าครับผมเดี๋ยวผม จะชวนไปเชิญชวนไปติดตามผมใน TikTok ด้วยนะผมมีช่อง TikTok ด้วยนะแต่ผมเพิ่งเริ่มทำนะขอบคุณมากๆเลยนะครับขออนุญาตจบไลฟ์ในส่วนของการดูธนบัตรปลอมไว้ตรงนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยครับ น้องตัน Channel บอกว่าผมไม่ต้องมองเฉียงผมก็เห็นแล้วในแบงค์20ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม น้องตัน Channel บอกไม่ต้องมองเฉียงก็เห็นแล้ว เนาะ แต่อาจจะเฉียงนิดๆไงอันนี้ต้องเฉียงนิดคือถ้ามองตรงๆเนี่ยพี่ไม่เห็นนะครับต้องมองเฉียงนิดๆนะครับแล้วเลขเขาจะเป็นเลขอาราบิกนะไม่ใช่เลขไทยนะเราสังเกตนะฮะมันต้องนิดๆนิดๆแบบเนี้ยเฉียงๆครับมุมองศาดีๆก็เห็นใช่ถูกต้องแล้วครับโอเคครับผมไว้เจอกันไลฟ์หน้าฮะอย่าลืมติดตาม Zad Channel ของเราด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ